มีธัญพืชอยู่ด้วยโอ้ นี่ หมดอายุวันไหน ต้องดูวันหมดอายุด้วย เฮ้ยหมดอายุวันไหนวะมึงดูให้กูสิ มองไม่เห็นวะ หาไม่เจอหมดอายุอะ
วันที่หนึ่งเดือนสอง
วันที่หนึ่งเดือนสองโอเคเอาเลยอันนั้นน่ะ นี่ นี่ก็อร่อยนะ นี่เป็นอันเนาะ กินก็กาแฟตอนเช้าอะเจ๊ เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนนี้ฉันไม่กินอะไรนะกินกาแฟตอนเช้าฉันก็จะกินกาแฟกันอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่กินไม่ได้กระเพาะมันไม่ดีอะเจ๊ใช่ไหมเล่าไอ้เกี่ยวกรดไหลย้อนอ่ะเออมันก็จะเป็นเป็นให้หายกรดไหลย้อนเนี่ยมัน หายยากมันเป็นแล้วมันหายแล้วนะไม่ได้มีอาการแบบนั้นแหละแต่ว่าถ้ากินกาแฟอย่างเดียวว่ามันก็จะแบบนะมันจะกัดกระเพาะเราอีกไงฉันเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเลยต้องกลายเป็นแบบว่าจะกินกาแฟนะต้องมีขนมปังต้องมีอะโวคาโดต้องมีอะไรแบบกินเข้าไปด้วยไงเพื่อที่จะไม่ให้มันกัดกระเพาะทุกคนโอ้ ฉันชอบกินขนมปังแมคโครนะฉันว่ามันอร่อยกว่าที่อื่นนะเออ เนี่ย ไปเอาโค้กสักเป๊ปซี่สักหน่อย หรือเป๊ปซี่ไปให้หลานสักหน่อยสิ มาทีมามาซื้อของเตรียมทำน้ำพริกกันสิ น้ำมงน้ำมัน เอาไว้ไปทอดอ่ะไปทอดหอมทอดกระเทียมทำน้ำพริกก่อนน้ำพริกฉันเป็นน้ำพริกเผาเครื่องทอดไงทุกคนหอมทอดกระเทียมทอดอ่ะเออต้องมาซื้อน้ำมันเยอะใช้น้ำมันเยอะ ทอดหอมทอดกระเทียมอืม น้ำพริกฉันมีหลายอย่างนะจ๊ะทุกคน โฆษณาน้ำพริกสักหน่อยนะคะน้ำพริกเผากากหมู แล้วก็น้ำพริกเผาไปย่างน้ำพริกเผาไปย่างแล้วก็น้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมก็คือว่าไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์มังสวิรัติทานได้นะคะสูตรดั้งเดิมอะค่ะคนเขาก็มองฉันกันใหญ่เลยนะฉันนี่ <laughs> ทำท่าทำทางแจ่วบองก็มีน้ำพริกตาแดงก็มีโอ้นรกกากหมูฉันก็อร่อยอร่อยกรอบกรอบนะจ๊ะ พบกันเร็วๆนี้นะจ๊ะฉันจะเปิดรับออเดอร์แล้วนะคะเร็วๆนี้ค่ะตอนนี้กำลังเตรียมของค่ะทุกคนขาฝากด้วยนะคะน้ำพริกยายดอกไม้อร่อย เออมาอีกอันนึงนะ
อันเดียวพอ
พอ ไป ไปแม่ฉันก็ไอ้ปูนรออยู่ที่รถเอาไอ้ปูนมาด้วยที่เขาไม่ให้ปูนเข้ามาถ้าไปโลตัสนะไอ้ปูนเข้าได้โอ้เลยแม่ฉันมาด้วยฉันให้แม่ฉันนั่งเฝ้ารถอยู่ใกล้ปูนนะ
สี่
ไป นานนี่เขาก็รอนานใช่ไหม ดูเป๊ปซี่ที่เป็นกระป๋องสักหน่อยให้หลาน เออ นี่เนาะ ขี้เกียจไปซื้อแถวบ้านทีละใช่ไหม เนาะมาแล้วก็ซื้อไปเลย เอางี้สองแพ็คกันแล้วกัน <laughs> แพ็คใหญ่ก็เยอะเกินเนาะ ผมมาซื้อใหม่ ไปกลับบ้านกันเถอะพวกเรา เอ้ยกี่โมงแล้วบ่ายสองแล้วยายฉันก็อยู่ก็ประกอบการนั่นนะให้ประกอบการเฝ้าเฝ้ายาย ชงเอ็นชัวให้กินยังไม่รู้สั่งไว้ว่าบ่ายสองให้ชงเอ็นชัวให้ยายกินด้วยนะ ไม่รู้ว่าประกอบการจะส่งส่งให้ยังต้องชงสิเนาะ เย็นนี้ยังไม่รู้จะเอาอะไรให้กินนะเนี่ยยายดอกไม้เนี่ย กับข้าวกับปลาเนี่ยเนาะ ข้าวกับข้าวกับปลาเขาน่าเบื่อนะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ไอ้เหลามันก็เท่าไหร่แล้วคนแก่ ใช่ไหมล่ะ เผ็ดก็กินไม่ได้ใช่แล้วยายฉันอะ ก็ต้องหาแบบจืดๆอะไรก็ต้องแบบเละๆหน่อยงั้นน่ะใช่ไหม โอ้ยปลามั่งหมูมั่งไก่มั่งก็มีอยู่แค่นี้นะทุกคนเนาะ ไม่รู้จะจะต้มจะผัดอะไรให้กินแล้วเนี่ยฉันน่ะ ทุกวันทุกวัน ใช่ไหมนึกไม่ออกนะกับข้าวอ่ะเนี่ยแกว่าไหมฉันน่ะไม่ได้ขี้เกียจทำมากนะ ไอ้ขยันทำแต่ขอให้บอกเถอะว่า ทำอะไร เมนูอะไรแกจะกินอะไรขอให้บอกมาเนี่ยเออฉันทำได้ฉันขยันฉันไม่ใช่คนขี้เกียจทำกับข้าวแล้วเออแต่ว่า อย่างว่าแหละ <laughs> มันเบื่อตรงที่คิด <laughs> ที่คิดว่าจะทำอะไรนี่แหละ <laughs> ไม่ไหวโอ้ย เห็นก็เดินคุยไปเรื่อยเนี่ยตอนนี้กำลังรอ กำลังรอ คิดเงินแต่คนก็ไม่เยอะนะวันนี้อ่ะ ใช่ไหมวันนี้วันไหว้เนาะทำเมื่อวานเนี่ยวันจ่ายใช่เนาะคนเยอะเนาะฉันก็ใส่ชุดแดงเลยเนี่ยวันนี้เห็นตรุษจีนน่าเกลียดไหมพวกแกว่าน่าเกลียดไหมใส่สีแดงไม่น่าเกลียดหรอกเนาะสีแดงแบบเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเนาะก็ใส่ก็เข้ามั่งเนี่ย สั่งมานานแล้วนะไอ้สีแดงเนี่ยสั่งมาจนลืมแล้วไม่ได้ใส่อุ้ยแต่จังหวะ จังหวะได้ใส่วันนี้พอดีเลย <laughs> โอ้ยรอรอตัง เดี๋ยวกี่บาทวันนี้ ก็น้ำมันมั่ง อะไรก็มาไหลน่ะถุงเทิงน้ำตาลขนม นมเนย เป๊ปซี่เป๊ปซ่ากับข้าวบางเล็กๆน้อยๆน้ำมูกน้ำมันเนาะ
จริงๆมันต้องเป็นสีเหลือง
ของเดี๋ยวนี้ก็แพง ขึ้นราคาทั้งนั้นแกอุ้ย ไม่ว่าอะไรก็ขึ้นเนาะ ไม่ไหว ของแพงทุกอย่าง ขึ้นก็ราคา
สี่ใส่สิบหก
เนี่ย ดูสิ
สี่สี่สิบหก
อืม
ลังนึงมี สิบ สามก็เหมือนสิบ
ของจำเป็นต้องใช้อะเนาะ อะไรก็เท่าไหร่แกก็ต้องซื้อ ยาฉีดยุงมั่งอะไรมั่งน่ะ มาม่าไวๆเพื่อฉุกเฉินก็รอไวๆฉันนะ เก็บผักบุ้งข้างบ้าน ต้มน้ำให้เดือด ไวๆฉันโลกันเลย <laughs> อิ่มท้องไปดูไวๆดูนี่ห่อเท่าไหร่น่ะโอ้ฉันไม่ได้ดูราคาว่าแต่ก่อนสมัยเด็กๆเท่าไหร่นะ สองบาทสิบสลึงมั้งรุ่นฉันเนี่ยเนาะสิบสลึงไงไม่รู้ว่าไวๆห่อเดี๋ยวนี้ปลาไปมันจะเป็นสิบบาทหรือฮะ เนาะแต่มันก็อย่างว่ามันก็หลายนานแล้วเนาะ จะไปพูดถึงสมัยเด็กไงฉันก็เกิดมาต้องห้าสิบกว่าปี <laughs> โอ้ย รอคิดตังค์นะ ฉันก็คุยกันไปคนเขาก็มองนี่ เขาก็นึกว่าฉันคุยโทรศัพท์ไงเขาไม่รู้ว่าฉันถ่ายคลิปหรอกเนี่ยตอนเนี้ยนะคนเขาก็หานึกว่าฉันน่ะคุยโทรศัพท์ก็ขายอยู่ <laughs> ที่ไหนได้คุยกับตัวเองถ่ายคลิปมาให้พวกแกดูกันเออ คนข้างๆเนี่ยก็เห็นฉันคุยเขานึกว่าฉันคุยโทรศัพท์ <laughs> เออเขาก็มองกันนะแต่ฉันแบบฉันหน้าด้าน ฉันหน้าด้านฉันไม่เคยอายใครอะเนาะแต่ฉันไปอายแล้วเราก็พูดคุยธรรมดาเนาะเราไม่ได้ไปทำผิดคิดร้ายอะไรกับใครจะต้องไปองค์ไปอายเนาะเออก็ถ่ายไปเนี่ยมองก็มองไปแต่ก็เจอ fc หลายคนนะเขาก็มาทักทายถามหายงหายายกันเนาะเป็นไงบ้างอืม ก็คุยกันไป เนี่ยฉันก็คุย
สาม
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
หกพันสามร้อยแปดสิบสี่
จ่ายตังค์ก่อน ดูสิหกพันกว่า หกพันกว่าได้น้ำมันได้น้ำตาลได้
แล้ว
ถุงได้อะไรต่ออะไรไปมีกี่อย่างหกพันกว่านะ
ใช้นี่แลกได้ไหมได้ลูกค้าจะเอาไหม
ไม่ไหว <laughs> ทำน้ำพริกก็ลงทุนเยอะนะแก
สีอะไรดีลูกค้าจะเอาไหมเอา เอา เรื่องสีอะไรเนี่ย
เออ นี่ แลกซื้อได้ร้อยเก้าเก้าบาทพวกแกว่าดีไหมเนาะเอาสักลูกนึง
เอาสองอันไหมสีเขียวกับสีชมพูเอาหัวสีเขียว
มึง เออสองอัน เอออ่ะ นี่ดีไหมหรือเอาไปให้แม่สักอันดีเว้ย ดีไหม
ดี
เออนี่
ดู
สีเขียวก็สวยเนาะเออสีเขียวก็สวย ร้อยเก้าเก้า นี่นี่ก็สวยเออเพื่อนมันจะเอาโอ้สวยเลยเนี่ยมันจองไปแล้วว่ะเอา
สอง
อ่ะเอาสามลูกเนี่ยเนาะ
เอาสามเหรอจ๊ะ
จ้ะ
จ้ะ
ร้อยเก้าเก้าบาท
ให้แม่เอาสีเขียว
ฉันเอาลูกนึง แม่ฉันลูกนึงแล้วก็มันลูกนึง
ก็สีขาว
เมื่อสีขาวโอ้สีขาวลายสวยน่ารักอะตายผาดผ่าเลยใช่แล้ว
ทาไปแล้ว
เออฉันเอาสีชมพู หวานแหววยายบอกสีชมพูดีใช่ไหม เผื่อจะมีแบบ
โอ้ค่ะ
สีชมพูเป็นสีแห่งความรักใช่ป่ะ เนาะ ฉันต้องเอา
ต้อง
เผื่อจะมีความรักกับเขามั่งเนาะ พูดไปแก่จนป่านนี้แล้วเนาะ หมดละ เมนเมินไม่มีมา
เงินทอนจ้ะ จ้ะ
เออ โอ้ย
เงินทอนค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ได้เก้านาทีสี่สิบเก้าฉันจะถ่ายให้หมดให้คลิปมัน